สวัสดีครับ ผมหมอประเวชเป็นจิตแพทย์ครับ เราพบกันทุกคืนวันอาทิตย์เวลาสองทุ่ม สำหรับคืนวันนี้วันอาทิตย์ที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามีนัดกันในหัวข้อ แบคทีเรีย อารมณ์ และโรคทางเดินอาหารนะครับ หัวข้อนี้แปลกประหลาดหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ผมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศ หยุดพูดเรื่องโควิดสักนิดหนึ่งมาคุยเรื่องของสุขภาพของเรานะครับ แบคทีเรียสัมพันธ์กับอารมณ์และโรคทางเดินอาหาร ในมิติที่เราคิดไม่ถึงนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ย เป็นความรู้ใหม่นะครับ ว่าแบคทีเรีย ในลำไส้ ส่งผลต่ออารมณ์ของเรา ซึ่งความรู้ใหม่นี้จะช่วยเราจัดการอารมณ์ตัวเองได้ดีขึ้น คำว่าแบคทีเรียเนี่ยจริงๆมันเป็นส่วนหนึ่งของ สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่มีอยู่ในลำไส้ที่เราเรียกรวมว่าเชื้อจุลินทรีย์นะครับ ดังนั้นวันนี้ผมอาจจะพูดสลับกันไปสลับกันมาเพราะว่าเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันมีทั้งแบคทีเรียไวรัสเชื้อราอยู่ในลำไส้เรา แต่ส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียนะครับนั้นผมก็เลยตั้งชื่อว่าแบคทีเรียนะครับ เชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นแบคทีเรียเนี่ย ส่งผลต่ออารมณ์ของเราแล้วก็ยังส่งผลต่อสุขภาพการทำงานทางสมอง ระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับว่า อารมณ์ของคนเราส่งผลต่อการทำงานของลำไส้แน่ๆนะครับเราคุยกันบ่อยว่าอารมณ์ส่งผลกับร่างกายหลายเรื่องมากนะครับ ผ่านกลไกอย่างหนึ่งที่เราเรียกว่าความเครียดนะครับเช่นเวลาความเครียดเกิดขึ้นกล้ามเนื้อบิดเกร็งตัวเราปวดหัวปวดหลัง ปวดไหล่ปวดคอ หัวใจเต้นเร็วขึ้นเพราะปั๊มเลือดเรามีอาการใจสั่นความดันขึ้นนะอันนี้คือ ความสัมพันธ์ระหว่างอารมณ์กับร่างกายแล้วก็ลำไส้ด้วยครับเพราะว่าเลือดจะเลี้ยงลำไส้น้อยลงอันนี้เรารู้อยู่แล้วเพราะเราคุยกันมานะครับ เวลาเรากังวลเราก็มีอาการปวดมวนท้อง แต่ว่าหัวข้อวันนี้ จะไปไกลกว่าเรื่องที่เรารู้กันมานะครับ ในหัวข้อแบคทีเรียอารมณ์และโรคทางเดินอาหารนะครับ ที่จริงตอนที่ผมตัดสินใจเลือกเรื่องนี้ ผมก็ตั้งใจว่าเรางดคุยเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับไวรัสสักวันหนึ่ง แต่มันมีข่าว น่าสนใจอยู่สามประเด็นผมจะพูดสั้นๆเป็นของแถมให้ละกันนะครับอดไม่ได้ครับ เรื่องแรกก็คือประเทศสิงคโปร์เนี่ยนะครับ มีการแพ้รุนแรงของวัคซีนที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนคือ ไฟเซอร์กับโมเดอร์นา ทำให้มีผู้แพ้ที่อยู่ในกลุ่ม anaphylactic นะครับ anaphylaxis อยู่ประมาณ สองพัน คน ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ก็แน่นอนมันก็เหมือนว่าแพ้ มีผลข้างเคียงของวัคซีนธรรมดา เข็มสองก็ต้องเปลี่ยนเป็นตัวอื่นนะครับ แต่มันทำให้คนเกิดความตื่นตัวว่าเอ๊ะทำไมมันแพ้กันเยอะนะครับก็มีข้อเรียกร้องให้เอาซีโนแวคมาใช้นะครับซีโนแวคในสิงคโปร์สั่งซื้อไปแล้วนะครับแต่คณะกรรมการระดับชาติของสิงคโปร์ยังไม่ยอมอนุมัติการใช้ซีโนแวคด้วยเหตุผลทางวิชาการของเขานะครับ อ่า คราวนี้ตัวนี้ก็กลายเป็นประเด็นซึ่งสามารถดูรายละเอียดได้จากเพจของกระทรวงสาธารณสุขของสิงคโปร์นะครับ ในอเมริกาเองก็มีผลข้างเคียงตัวใหม่เกิดขึ้นซึ่งอยู่ในระหว่างการติดตามนะครับก็คืออาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ จากกลุ่มที่เป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ผมเช็คกับเพื่อนที่อยู่ที่อเมริกาเขาก็บอกว่ามีประเด็นนี้อยู่จริงแต่พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่าแตกตื่นหรือถึงกับต้องหยุดการฉีดวัคซีนนะครับมันเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นได้และเราจะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราใช้มันนานพอและมากพอนะครับซึ่งตอนนี้ข้อมูลจากทั่วโลกก็มากพอสมควรนะครับประเทศไทยตอนนี้ก็นั่งติดตามข่าวคราวไปก่อนนะครับเราต้องมองเรื่องเหล่านี้อย่างเป็นวิทยาศาสตร์นะครับอย่าใช้อารมณ์มารีบตัดสินว่าดีไม่ดี ข้อมูลต่างๆมันจะค่อยๆเผยออกมาและนี่คือวิธีคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์คือรับรับรู้ข้อมูลแล้วเราก็ถือว่าอ้อมันมีสิ่งนี้ด้วยนะอ๋อแล้วเราจะทำไงต่อไปเราก็ค่อยๆดูไปนะครับค่อยๆตัดสินใจไปเป็นลำดับ อันเนี้ยอยากชวนเชิญชวนให้เราเปิดรับข้อมูลใหม่ๆแล้วค่อยๆตามไปเหมือนนักสืบนะครับเพียงแต่เวลามันเป็นเรื่องที่จะกระทบตัวเราเนี่ยเราอาจจะทำใจค่อยๆตามใจตามไปไม่ค่อยได้นะครับ สองเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือว่าในมหาวิทยาลัยของเมืองบาร์เซโลนาประเทศสเปนเนี่ย มีการตรวจ น้ำที่อยู่ในระบบระบายน้ำเสีย ซึ่งเขาแช่แข็งเก็บไว้เพื่อเอามาตรวจย้อนหลังนะครับเขาตรวจพบว่า ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบเก้า ก่อนจะมีการระบาดในอู่ฮั่นซึ่งเป็นในปลายปี สองพันสิบเก้า นะครับ เขาตรวจพบ ดี เอ็น เอ เชื้อไวรัสของไวรัสโควิด สิบเก้า ใน กรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปน แปลว่าอะไรครับอย่าเพิ่งรีบแปลครับเพราะ การเจอกันตัวนี้มันแปลว่าอะไรได้ทั้งหลายอย่างนะครับ แล้วแต่ว่าท่าน ถือหางฝ่ายไหนแต่ถ้าท่านเป็นนักวิทยาศาสตร์ท่านจะไม่รีบตัดสินว่ามันเกิดจากอะไรเช่นถ้าท่านถือฝ่ายจีนท่านอาจจะบอกว่าเอานี่ไงระเบิดระบาดจากฝั่งตะวันตกไงเนี่ยนะครับ ถ้าท่านถือฝ่ายหางฝ่ายตะวันตกท่านก็จะบอกว่าเอาก็มีคนจีนไปเที่ยวแถวนั้นนี่มันก็อาจจะมีเชื้อโดยยังไม่มีโรคก็ได้แล้วเลยไปกระจายเชื้ออยู่แถวนั้นก็ได้นะครับ คนที่จะมีความคิดเป็นวิทยาศาสตร์ก็จะ ฟังดูก่อนแล้วก็เปิดตั้งสมมติฐานแล้วค่อยๆตรวจสอบไปเนี่ยนะครับแต่ประเด็นนี้มันกลายเป็นประเด็นการเมืองระหว่างประเทศมันก็เลยทำให้กระบวนการตรวจสอบอาจจะเป็นเรื่องที่ ยากขึ้นเหมือนอย่างที่มีหลายคนจากองค์การอนามัยโลกบ่นอยู่ตอนนี้นะครับแต่ผมคิดว่ามันเป็นความเป็นวิทยาศาสตร์ที่ดีมาก ที่มหาวิทยาลัยของเมืองบาร์เซโลนาบอกว่าเออฉันเจออยู่ในเมืองในบ้านฉันนะคะ ก่อนจะมีการแพร่ระบาดด้วยนี่นะครับอันนี้เป็นข้อมูลชิ้นที่สองนะครับ ที่น่าสนใจนะครับข้อมูลชิ้นที่สามก็คือ จุฬากำลังพัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ซึ่งวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่ใช่วัคซีนที่ไม่ดีนะครับแม้ว่าจะบอกว่าสิงคโปร์มีคนเป็นแอนาไฟแล็กซิสอยู่ สองพัน คนหรือว่าตอนนี้กำลังเจอกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็ตามเนี่ยแต่ประโยชน์ที่ได้จากการควบคุมการ ระบาดของโรคตอนนี้ มันยังคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับผลข้างเคียงในปริมาณเล็กน้อยที่เกิดขึ้นนะครับแน่นอนเราไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครแต่มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับกินยาก็ต้องมีผลข้างเคียงนะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับคนที่เรารักหรือตัวเราเอง แต่เราก็ไม่รู้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคิดว่าการที่จุฬาสามารถพัฒนาวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่ได้จะบ่งบอกถึงศักยภาพด้าน ด้านการวิจัยการพัฒนาผลิตภัณฑ์ทางสุขภาพของประเทศไทย ซึ่งอันนี้ถือเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงที่ผมจะคอยติดตามด้วยความลุ้นว่าจะช่วยให้เรามีภาพลักษณ์ของประเทศที่มีความก้าวหน้าในทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเพราะเราไม่เคยมีภาพลักษณ์แบบนั้นอยู่นะครับ จริงๆมันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ครับเราต้องการเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีให้มากขึ้นด้วยนะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็จะมาเข้าเนื้อหานะครับที่พูดไป ก็คือ แบคทีเรียอารมณ์กับโรคทางเดินหายใจนะครับผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับก็คือว่าถ้าท่านมีโอกาสไปเห็นร่างกายมนุษย์ที่กำลังถูกชำแหละ เหมือนอย่างที่นักศึกษาแพทย์ ในต้องเรียนในวิชากายวิภาค ซึ่งระหว่างที่มีการชำแหละร่างกายมนุษย์ที่นักศึกษาแพทย์จะเรียกว่าอาจารย์ใหญ่เนี่ยนะครับ เราก็จะเรียนรู้ระบบต่างๆและในระบบประสาท ซึ่งก็คือสมองไขสันหลังแล้วก็เส้นประสาทต่างๆเนี่ย เราจะเจอเส้นประสาทเส้นใหญ่ ยาวที่สุดเส้นหนึ่งเลยออกจากก้านสมองแล้วมันก็จะวิ่งอยู่ตรงคอใกล้ๆเส้นเลือดนะครับแล้วก็ลงไปที่อกกระจายนะครับ ไปเลี้ยงอวัยวะแล้วก็ลงไปในช่องท้องแล้วก็กระจายไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆนะครับ อยู่รอบๆหัวใจ กระเพาะอาหารลำไส้นะครับสมัยก่อนเราก็มองว่านี่เป็นระบบการควบคุมจากสมองส่งเส้นประสาทยาวมาเลี้ยงอวัยวะภายใน ทำหน้าที่ควบคุมการเต้นของหัวใจทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวของลำไส้นะครับสั่งการและควบคุมอวัยวะภายใน แล้วก็ยังเป็น ระบบประสาทอัตโนมัติที่ใช้ในการสร้างสภาวะผ่อนคลายนะครับ อันนี้เราก็มองในมุมว่าสมองเป็นศูนย์กลางการควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับ ความสำคัญของสมองเราก็ถือว่าเป็นอวัยวะสุดยอดที่สุด นะครับ แต่ทุกคนคงรู้นะครับว่าสมองทำงานโดยตัวมันเองไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีอวัยวะอย่างอื่นมาอย่างมีสมดุลนะครับ ความรู้ใหม่ๆในสิ่งที่เราไม่เคยคิดก็ปรากฏขึ้น เมื่อเขาเริ่มพบว่า ระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเดิมคิดว่ามีเส้นใยประสาทนี้นะครับ เส้นประสาทนี้ส่งมาควบคุม ตอนนี้เขาก็พบว่าระบบทางเดินอาหารส่งผลกับการทำงานของสมองได้ด้วยเช่นกันนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้น มันยังส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ระบบการทำงานต่างๆ รวมถึงอารมณ์ของคนเราครับ ซึ่งพระเอกในเรื่องนี้ก็คือเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือที่ผมตั้งไว้ว่าเป็นแบคทีเรียนะครับ อย่างอย่างที่บอกเชื้อจุลินทรีย์มันมีหลายประเภท ในแบคทีเรียนี่เป็นตัวใหญ่ที่สุดนะครับ สมัยผมเรียนผมก็จะมองว่าจุลินทรีย์เหล่านี้อยู่ในลำไส้มันเหมือนมาอาศัยนะครับ เพราะมนุษย์เราตอนที่วิวัฒนาการจากสัตว์ ไกลมากเลยนะครับ ตอนที่เริ่มต้นมีสิ่งมีชีวิตในน้ำแล้วก็ขึ้นมาบนบกนะครับ แล้วก็พัฒนาความซับซ้อนของอวัยวะเนี่ย ร่างกายเราก็ยังเชื่อมโยงกันกับวิวัฒนาการสมัยที่ยังอยู่ในน้ำตรงนั้นนะครับ เช่น แร่ธาตุต่างๆในตัวเราเนี่ย เราก็คิดว่าจุลินทรีย์มันเป็น ส่วนที่มาเกาะติดหากินกับตัวเรานะครับ มันอยู่ตามผิวหนังอยู่ตามที่ต่างๆเหมือนมันก็อยู่ในลำไส้ด้วย สมัยนั้นผมก็จะรู้แต่ว่าอ๋อจุลินทรีย์ก็ยังมีบทบาทในการผลิตวิตามินเคนะครับ แล้วก็ยังมองจุลินทรีย์เป็นเรื่องส่วนเกินที่ไม่มีประโยชน์ในร่างกายสักเท่าไหร่นะครับ แต่ความรู้นี้ถูกเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าพระเอกในเรื่องนี้คือจุลินทรีย์ในลำไส้ พระเอกในเรื่องนี้ทำอะไรเนี่ยนะครับ พระเอกในเรื่องนี้นะครับ หนึ่งนะครับ มันมีน้ำหนักรวมกันของเชื้อทั้งหมดในลำไส้เรานะ หนักประมาณกิโลกว่าๆนะครับ เอาพูดง่ายๆ ถ้าเราจับเอาเชื้อทั้งหมดมันมาวางรวมกันและชั่งน้ำหนักเนี่ย จะได้ประมาณสามปอนด์หรือกิโลกว่าเนี่ยนะครับ แต่ละวันที่เรากินอาหารเข้าไปก็จะมีผลกับการไปป้อนอาหารให้กับเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้ ซึ่งถ้าเรามองเชื้อจุลินทรีย์เหล่านี้เป็น พยาธิเป็นปรสิตนะครับ เป็นพาราไซต์เนี่ย เราก็คิดว่านี่มันมาดูดแย่งอาหารเราหรือเปล่าเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ใช่เช่นนั้นแล้ว เพราะว่า พบว่าอย่างนี้ครับ เชื้อเหล่านี้เนี่ย มีหน้าที่ในการทำงาน ที่ส่งสัญญาณเชื่อมกันกับสมอง และกำกับการทำงานของร่างกายในระบบอื่น อย่างที่เรียนไปคือระบบภูมิคุ้มกันนะครับ อารมณ์ด้วยนะครับ ดังนั้นเชื้อจุลินทรีย์จึงไม่ได้มาอาศัยอยู่เฉยๆอยู่ในลำไส้ของเรา แต่มันมีหน้าที่มามีปฏิสัมพันธ์นะครับ มันเป็นระบบชีวภาพที่ทำให้มนุษย์ ตระหนักว่าเราไม่ได้อยู่เองตามลำพัง คือตัวเราไม่ใช่อยู่ตัวเดียวนะครับ และมีจุลินทรีย์จำนวนมหาศาลอยู่ในร่างกายเรา ซึ่งมีปฏิสัมพันธ์กับระบบชีวภาพของเรา และคุณภาพของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเราจะส่งผลต่อระบบการทำงานของร่างกายของเราด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ถ้าท่านฟังจนจบท่านอาจจะเริ่มเห็นว่า อืมฉันอยากจะดูแลเธอให้ดีขึ้นเหลือเกินนะครับ มีการศึกษาพบว่า คนที่มีความวิตกกังวล และซึมเศร้าหรือซึมเศร้าเนี่ยนะครับจะมีเชื้อแบคทีเรียมีจุลินทรีย์ในลำไส้ที่แตกต่างจากคนทั่วไปครับ ซึ่งก็จะมีเชื้อในกลุ่มที่เหมือนกับเป็นเชื้อกลุ่มไม่ดีเนี่ย ซึ่งเชื้อกลุ่มนี้นะครับเวลาที่มีอยู่ในลำไส้มากมันจะก่อให้เกิดกระบวนการอักเสบขึ้นในร่างกาย และเราก็รู้กันนะครับว่ากระบวนการอักเสบในร่างกายก็คือต้นทางของโรคต่างๆที่เราเป็นกันนะครับมันจึงจะส่งผลเสียต่อสุขภาพและก่อให้เกิดโรคในระบบต่างๆรวมถึงโรคสมองเสื่อมนะครับ คราวนี้ก็เลยมีการใส่ใจในการดูแลสุขภาพของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับ บอกว่าเออ จะทำยังไงให้เชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้มีสุขภาพแข็งแรงเพราะมันจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงเนี่ยนะครับ สุขภาพของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราทำให้มันมีโอกาสเติบโตและมีเชื้อที่หลากหลายนะครับความหลากหลายของเชื้อในลำไส้เราซึ่งเขาเชื่อว่ามีมากกว่า สี่พัน ชนิดอยู่ในลำไส้ของเราเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นจากอาหารและปัจจัยต่างๆในชีวิตของเรา ลองไล่ไปทีละตัวทีละตัวนะครับคุณอาจจะพบว่าหลายตัวมันเป็นเรื่องที่ผมเคยพูดในแง่มุมอื่นนะครับแต่วันนี้จะมีการเจาะลึกมากหน่อยหนึ่งเรื่องจุลินทรีย์ให้ฟัง หนึ่งก็คือเขาพบว่า อาหารประเภทที่มีน้ำตาลอาหารที่ผ่านขั้นตอนกระบวนการผลิต เช่นไส้กรอก อาหารที่เป็นประเภทเนื้อแดง หรืออาหารจานด่วน อาหารประเภทนี้ ทำให้เชื้อจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเติบโตขึ้นและเป็นที่มาของกระบวนการอักเสบแล้วก็เป็นที่มาของโรคต่างๆนะครับ งั้นอาหารแบบไหนที่ดีกับสุขภาพถ่ายได้ไหมครับ ก็คืออาหารแนวผักผลไม้ถั่วอาหารทะเลนะครับ ในงานวิจัยก็จะใช้อาหารเมดิเตอร์เรเนียนเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เริ่มมีคำอยู่สองคำโผล่เข้ามาสำหรับคนที่สนใจเรื่องจุลินทรีย์ในลำไส้นะครับตัวแรกก็คือ prebiotics นะครับ prebiotics เนี่ยเป็นอาหารสำหรับแบคทีเรียนะครับ prebiotics มีอะไรบ้าง ผักเช่นหอม กระเทียมผลไม้เช่นกล้วยถั่วปลาไขมันสูงข้าวโอ๊ตพวกนี้เป็น prebiotics คือกินเข้าไปแล้วเชื้อแบคทีเรียในลำไส้เติบโตดีนะครับ ศัพท์ที่สองคือ probiotics นะครับ สำหรับคนที่รู้ภาษาอังกฤษนะครับคำว่า pre มันเหมือนกับก่อนใช่ไหมครับ prebiotics คือใส่เข้าไปเป็นอาหารของมันคือก่อนที่จะเป็นเชื้อนะไปเติมคุณภาพของเชื้อส่วน probiotics นี่คือตัวเชื้อเลยนะครับ ก็มีทั้งอาหารที่มีเชื้อ จุลินทรีย์อยู่ในนั้น กับ แคปซูลที่สกัดเอาเชื้อจุลินทรีย์แช่แข็งใส่อยู่ในแคปซูลนะครับ หรือบางทีก็ใส่เป็นซอง ถ้าคุณมีลูกและลูกเคยท้องเสีย รุนแรงหมอเด็กก็จะมีการสั่งเชื้อจุลินทรีย์ให้กิน นะครับ ผู้สูงอายุบางคนเขาก็กินเป็นแคปซูลนะครับ แล้วก็มีในอาหารเช่นที่ผมกินเป็นประจำคือโยเกิร์ต แต่ต้องเลือกยี่ห้อที่ไม่มีน้ำตาล หรือมีน้ำตาลต่ำมากๆนะครับ ผักเปรี้ยวของยุโรปนะครับ เวลาไปกิน เอ่ออาหารเช่นที่เยอรมันมันจะมีผักเปรี้ยว ซึ่งผมออกชื่อไม่ถูกนะครับ ใครรู้ก็เดี๋ยวก็หาวิธีส่งสัญญาณมา แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งซึ่งผมเองยังไม่เคยลองชิมดูนะครับ เอ่อไม่ใช่กิมจินะครับ กิมจินี่กินเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ แม้ว่าจะกลัวทั้งเค็มทั้งหวานเนี่ยนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ ภาษาจีภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าคัมพูเชียนะครับ มันสะกดเหมือนกัมพูชาเลยนะครับ แต่ว่าพอไปค้นแล้วมันเหมือนเป็นชาหมักของจีนนะครับ ซึ่งผมพบว่าร้านชาบางร้านที่เป็นร้านร้านชากาแฟเนี่ยเขาเขามีขายด้วยนะครับ วันนั้นไปนั่งรอ เอ่อทำธุระอย่างหนึ่งแล้วไม่ได้สั่งมาชิมเสียดายนะครับ เพื่อนผมที่เป็นนักดื่มชาก็จะดื่มชาที่เป็นชาหมักนะครับ เขาบอกยิ่งเก่ายิ่งแพงนะครับ อันเนี้ยก็คือเป็นโปรไบโอติกส์คือมีเชื้ออยู่ในนั้น กระบวนการในการกิน เอ่อเชื้อจุลินทรีย์แบบนี้นะครับ เอ่อไม่อย่าไปทำสุกนะครับ เพราะว่าปรุงร้อนเนี่ยเชื้อตายหมดนะครับ อันนี้เราก็เติมเชื้อเข้าไปได้ผ่านอาหารการกินแล้วก็เติมเชื้อโดยตรงนะครับ หลักของการกินเติมเชื้อโดยตรงก็คือกินตอนท้องว่าง เพราะว่าถ้าเรากินพร้อมอาหารมันจะกระตุ้นการหลั่งของกรด และกรดก็จะไปฆ่าเชื้อพวกนี้ตายนะครับ เราต้องปล่อยอาหารเบาๆหรือกินท้องว่างแล้วเพื่อให้เชื้อตัวนี้ลงไปที่ลำไส้เล็กให้เร็ว นะครับ เพราะว่ากระเพาะมีกรดมันจะฆ่าหมดนะครับ พอลงไปปุ๊บมันจะลงไปลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ เพราะเชื้อจุลินทรีย์อยู่ที่ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะครับ ก็มีการศึกษาครับ ท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้ว เราเอาเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ของคนที่ แข็งแรงดีและมีเชื้อจุลินทรีย์ที่มีสุขภาพดี ใส่เข้าไปในร่างกายของคนที่เจ็บป่วยได้ไหมนะครับ มีการศึกษานี้จริงๆนะครับ เขาใส่อุจจาระของคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ให้กับคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วพบว่าอาการดีขึ้น อย่างไรก็ตามวิธีการรักษานี้ ในทางปฏิบัติยังทำได้ยากอยู่ใช่ไหมครับ ที่ว่าทำได้ยากก็เพราะว่าเราคงนึกตลกอยู่นะ ท่านท่านนึกออกไหมครับว่าจะเข้าทางไหนในการที่จะเอาอุจจาระเข้าไป เพราะถ้าเข้าข้างบนมันก็ต้องไปเจอกรดฆ่าตายก่อน ดังนั้นเขาก็ต้องเข้าข้างล่างครับ ซึ่งก็มีนักวิจัยบางคน ใส่เชื้อที่มีอยู่ในธรรมชาติเข้าในตัวเองโดยมีความเชื่อว่าการที่มนุษย์อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดเกินไปทำให้เชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เราเนี่ยถูกฆ่าตายไปเยอะ ความหลากหลายมันน้อยลงซึ่งเขาวิจัยก็พบว่าถ้าเป็นชาวป่าเนี่ยความหลากหลายของเชื้อจุลินทรีย์ดีมากเลยนะครับพวกอยู่ในเมืองเนี่ยความหลากหลายของเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยน้อยลงนักวิจัยก็เลย นำ เรียกว่าอุจจาระในที่นี้ก็คงไปผ่านกระบวนการแต่ไม่ได้ฆ่าเชื้อนะครับใส่เข้าไปในร่างกายตัวเองนะครับนี่มันมีอะไรที่น่ากลัวก็คือหนึ่งนอกเหนือจากความขยะแขยง ไม่ชอบ และรู้สึกรับไม่ได้ของการเอาอุจจาระคนอื่นมาใส่ในตัวเรานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือต้องระวังเอาเชื้อของคนอื่นมาใส่ในตัวเราด้วยนะครับ แต่มันมีศัพท์เฉพาะในภาษาอังกฤษเลยนะครับแปลเป็นภาษาไทยว่าเป็นการปลูกถ่ายอุจจาระนะครับเขาใช้ภาษาอังกฤษว่า fecal transplant นะครับการปลูกถ่ายอุจจาระก็กลายเป็นการรักษาอย่างหนึ่งได้เพียงแต่ยังเป็นการรักษาที่ไม่สามารถทำให้เป็นมาตรฐาน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะคงไม่ได้รับการยอมรับได้ง่ายๆนะครับ นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งก็คือการเอาเชื้อเข้าไปในตัวหรือการกินอาหารที่ไปช่วยให้เชื้อมันโตขึ้นนะครับ กลุ่มที่สองคือยาครับมีผล คุณคิดง่ายๆเลยนะครับว่าถ้ามันมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในลำไส้ของเราเยอะไปหมดเลยเนี่ย แล้วเรากินยาฆ่าเชื้อโรคเช่นเชื้อยาปฏิชีวนะเนี่ย มันจะมีผลอะไรกับเชื้อแบคทีเรียในลำไส้บ้าง ใช่ครับมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำไส้และถ้าคุณต้องกินยาปฏิชีวนะบ่อยๆบ่อยๆมันก็จะทำให้เชื้อแบคทีเรียในลำไส้ของคุณถูกฆ่าตายไปด้วยนะครับความหลากหลายก็จะลดน้อยลง นั่นก็เป็นเหตุที่บางคนที่กินยาปฏิชีวนะนานๆก็จะเกิดโรคอันใหม่ขึ้นมานะครับ ตัวหนึ่งง่ายๆที่ ที่อธิบายง่ายๆก็จะเช่นว่ากินยารักษาโรคชนิดหนึ่งเช่นยาปฏิชีวนะตัวหนึ่งนะครับผู้หญิงจำนวนจะมีตกขาวซึ่งเกิดจากเชื้อราเพราะว่า พอกินเชื้อยาปฏิชีวนะฆ่าเชื้อปุ๊บมันไปฆ่าเชื้อดีอยู่ใน ช่องคลอดด้วย ซึ่งพอเชื้อดีถูกฆ่าตายเนี่ย ตัวที่อยู่ตัวอื่นก็เลยโตได้เร็วขึ้นเพราะก่อนหน้านี้มันอยู่อย่างสมดุลมันถ่วงดุลกันนะครับ เชื้อเชื้อราในลำในช่องคลอดจึงโตขึ้นแล้วก็มีอาการตกขาวออกมาเป็นการติดเชื้อของเชื้อราซึ่งเป็นผลจากการกินยาปฏิชีวนะแล้วไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียทำให้สมดุลของเชื้อในบริเวณช่องคลอดมันผิดไปนะครับ อันนี้ก็ทำให้เห็นนะครับว่า ยาที่จะกินเนี่ยในคนไทยเนี่ย มีความเข้าใจผิดว่าป่วยทีไรจะขอยา ฆ่าเชื้อทุกทีเลยนะครับเขาจะเรียกว่ายาแก้อักเสบ ซึ่งหมอก็จะรู้ว่าอาการแบบนี้ไม่น่าใช้แต่เขาก็จะเรียกร้องหมอคนไหนไม่ให้เขาก็จะไปหาหมอคนอื่น นะครับเขาคิดว่านี่คือยารักษาโรคที่ดีนะครับแต่เขาไม่เคยรู้ว่านี่คือผลข้างเคียงที่น่ากลัว ลูกเด็กๆนะครับที่ได้ยาปฏิชีวนะเยอะในตอนเล็กๆนะครับจะมีความเสี่ยงกับโรคจำนวนหนึ่งตอนโตนะครับแต่กลไกจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าผมยังไม่เคยอ่านเจอโดยตรงนะครับ อันนี้คือสองละสามก็คืออายุที่มากขึ้นเชื้อจุลินทรีย์จะหลากหลายน้อยลงครับงั้นท่านที่มีอายุมากขึ้นนะครับท่านอาจจะต้องตั้งใจเติมความหลากหลายของเชื้อจุลินทรีย์ผ่านอาหารระวังเรื่องยาปฏิชีวนะ แล้วก็กิจกรรมอีกสองอย่างต่อจากนี้จะช่วยท่านได้ก็คือออกกำลังกายครับ ออกกำลังกายมีผลกับการเติบโตของเชื้อจุลินทรีย์ครับแล้วก็สุดท้ายนะครับที่จะคุยกัน ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อทั้งหมดนะครับแต่สุดท้ายที่จะทำให้เชื้อจุลินทรีย์สุขภาพดีก็คือ การนอนหลับ การนอนหลับให้ได้ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมง ไม่ง่ายสำหรับคนในยุคปัจจุบันนะครับ ทุกวันนี้ผมจะตั้งเป้าให้นอนให้ได้เจ็ดชั่วโมงนะครับ แล้วก็วันไหนที่ได้ไม่ครบ ก็แอบแถมเหมือนกันนะครับเท่าที่ได้นะครับการนอนหลับ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงนี้นะครับแม้ว่าถ้าเราไม่ได้มีซึมเศร้าหรือวิตกกังวลอยู่ก็ยังเป็นประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดมันยังเป็นประโยชน์กับเรื่องการคุมน้ำหนักตัวได้ด้วยนะครับซึ่งเราเคยคุยกันใช่ไหมครับว่ามันมีผลหลายอย่าง แต่หนึ่งในนั้นมันยังมีเรื่องเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยแบคทีเรียในลำไส้ คนบางคนกินอาหารแล้วอ้วนง่ายบางคนกินแล้วก็ไม่ค่อยอ้วนเนี่ยส่วนหนึ่งก็เชื่อว่ามาจากเชื้อแบคทีเรียในลำไส้นี่เองนะครับ แล้วก็ถ้าท่านอดนอนบ่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้มีเชื้อที่เป็นเชื้อกลุ่มไม่ดีเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ทำให้ร่างกายมีกระบวนการอักเสบมากขึ้นก็จะเสี่ยงกับโรคต่างๆเพิ่มขึ้นครับ คราวนี้เราลองมาเชื่อมนะครับว่าเรารู้แล้วว่าเชื้อตัวนี้สัมพันธ์กับอารมณ์และมันสัมพันธ์กับสุขภาพในลำไส้นะครับตอนนี้ผมจะมาจับระหว่างอารมณ์กับ ทางเดินอาหารดูนะครับ จุดเริ่มต้นคือเรารู้ว่าอารมณ์ส่งผลกับทางเดินอาหารเครียดกังวลมันก็ส่งผลกับการทำงานของลำไส้นะครับหรือเวลาเรามีความผิดปกติของลำไส้เช่น เเรามีอาการปวดท้อง ระบบลำไส้แปรปรวนนะครับเราก็อาจจะกังวลใจนะครับ ก็จะยกตัวอย่างเรื่องกรดไหลย้อนว่ามันสัมพันธ์กันยังไงนะครับในคนที่มีกรดไหลย้อนเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับความเครียดได้แล้วก็สัมพันธ์กับประเภทอาหารที่เขากินได้นะครับ ดังนั้นพอเขากรดไหลย้อนเขาก็จะมีอาการแสบร้อนนะครับไม่สบายบางคนแน่นๆ นะครับแน่นๆที่อกอาการสงสัยเป็นโรคหัวใจไหมนะครับ ไปหาหมอหมอก็จะให้ยาแล้วก็ให้ปรับการกิน นะครับ ปรับ อาหาร เช่นอาหารที่ควรจะเลี่ยงนะครับ คนที่เป็นกรดไหลย้อนมากก็จะมีความกังวลซึ่งอาจจะ เป็นกรดไหลย้อนเพราะความกังวลความเครียดด้วยแล้วพอเป็นแล้วก็ทำให้เขากังวลและเครียดด้วยนะครับคือมันเป็นทั้งสองทาง พอจะเข้านอนก็จะกังวลใจตั้งแต่ตอนบ่ายเลยนะครับบางคนเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วก็พอจะเข้านอนปุ๊บก็จะกังวลมากๆจนเหมือนจะเป็นแพนิค กลัวจะมีอาการไม่สบายตอนนอน กลัวจะมีอาการกำเริบหัวใจหยุดเต้นตอนนอนนะครับ แล้วบางครั้งก็จะสงสัยว่าตัวเองเป็นโรคร้ายแรงอะไรไหม ก็ยิ่งกังวลมากขึ้นจำนวนหนึ่งก็จะเกิดเป็นอาการซึมเศร้าได้ ทีนี้พอจะกังวลหรือซึมเศร้าก็มียารักษาได้ บรรเทาอาการให้ดีขึ้นได้ ซึ่งก็คือยาไปเพิ่มซีโรโทนินเพื่อช่วยเรื่อง อารมณ์นะครับแต่ยาซีโรโทนินจะมีผลข้างเคียง ที่ลำไส้ครับ คือมันมีผลข้างเคียงที่เจอบ่อยที่อาจจะเป็นไปได้คือคลื่นไส้ท้องเสียท้องผูกนะครับมันก็เลยทำให้ อาการของลำไส้ความกังวลความซึมเศร้า อารมณ์ แล้วก็ยาที่ใช้ กับเชื้อจุลินทรีย์มันตีกัน นะครับในการรักษาเราจึงจำเป็นที่จะต้องจัดระบบให้รู้ว่าอะไรก่อนหลังนะครับในกรณีนี้ก็จะแนะนำให้รักษาอาการทางลำไส้ แล้วก็ให้ดีนะครับ แล้วก็ต้องมีกระบวนการจัดการเรื่องความวิตกกังวลและซึมเศร้าแต่แน่นอนนะครับในนั้นคุณต้องรู้แล้วนะครับว่ามันต้องมีกระบวนการ ดูแลสุขภาพของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ดีด้วยเพราะนั่นคือส่วนหนึ่งของร่างกายเรา ที่มันจะมี การตอบสนองต่อการรักษา โดยวิธีการแตกต่างจากที่เราคุยกันมาบ้างบางส่วน ใช่ไหมครับ นี่โดยสรุปนะครับ ผมกำลังพูดว่า อาหารและกิจวัตรประจำวันของเรามันมีผลต่อสุขภาพของแบคทีเรียในลำไส้ซึ่งส่งผลต่อสุขภาพของเรา ผ่านกลไกที่เราอาจจะไม่ค่อยรู้กันมากนักก็คือเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยนะครับ ความรู้ในวันนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้คุณเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพของเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ซึ่งมีน้ำหนักกิโลกว่าอยู่ในตัวเรานะครับแล้วก็มีสายพันธุ์อยู่ สี่พัน สายพันธุ์นะครับแต่ผมคิดว่าเรายังไปไม่ถึงขั้นจะต้องปลูกถ่ายอุจจาระกันนะครับขอให้ดูแลเชื้อจุลินทรีย์ในลำไส้ด้วยเทคนิควิธีการต่างๆที่พูดกัน ก็น่าจะเพียงพอสำหรับการที่เราจะมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็หวังว่าหัวข้อนี้นะครับจะทำให้เรา ออกจาก เรื่องโควิดได้ชั่วคราวนะครับ นี่ก็เป็นเนื้อหาที่จะคุยกันในวันนี้นะครับ